Are you just gonna take that? Make them take it all back. Don't tell me you believe that. Are you just gonna take that? Or will you fucking fight back? Or will you fucking fight back?
เอาแล้วนะครับ วันนี้เราก็กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ ในช่องของ Solo Channel นะครับผม อ่าเกมนี้ได้เล่นเป็น Zata อีกเช่นเคยนะครับผมช่วงนี้มันกำลังมาแรงอะนะ ก็ถ้าหลุดแบนเมื่อไหร่ผมก็คิดว่าน่าจะเอาทุกเกมแหละนะฮีโร่ตัวนี้นะครับ ช่วงต้นเกมนะครับ อ่าเราจะเล่นใน skill สองนะครับผม damage มันค่อนข้างที่จะแรงกว่านะ ส่วนไอเทมชิ้นแรกนะครับ ก็จะขึ้นเป็นอ่าไอเทมป่าชิ้นใหญ่เลยนะครับผม แล้วก็ชิ้นที่สองก็จะต่อด้วยรองเท้ากันซีซีนะครับ เราจะพยายามฟาร์ม creep ให้ได้สองกองนะครับผม อย่างน้อยมันก็ช่วยเร่งให้เราฟาร์มเร็วขึ้นนะครับ พอๆกันกับ assassin ที่ป่านะครับผม ฟาร์มไปเรื่อยๆนะครับ อาจจะอาจจะดูเสียเลือดเยอะนะ แต่ก็มันจะทำให้เราฟาร์มเร็วขึ้นนะครับ โอเค เดี๋ยวเราลงไปข้างล่างก่อนนะ เหมือนข้างล่างจะมีไฟ โอ้โหเฟน่าเปิดแล้ว มาแล้วเพื่อน โดนไหมเนี่ย โอ้ยวิกเกอร์ โอ้เอมิลี่มาไกลจังวะ เอาแอสซัสก้าก่อนเลยครับ ล้วงมันล้วงมันล้วงมันเตะเออ สวยครับ สวยงาม อุตส่าห์มาได้แค่ assist ไม่เป็นไรนะครับ ถือว่าเอาเงินไปนิดนึง เรากลับมาฟาร์มต่อนะครับผม เหมือนเกมนี้ป่าฝั่งตรงข้ามนะครับ จะเป็นคีล่านะครับผม ส่วนตัว roam ก็จะเป็นมีน่านะครับเมื่อกี้ เร่งฟาร์มก่อนนะ จะได้ไป gank ได้ เวลาเล่นซาต้านะครับ พยายามจ่าย skill ให้มันชนกันนะครับ อย่างถ้าเราเรียกพายุเนี่ย ถ้าจังหวะพายุมันบิน มันวนกลับเข้ามาชน creep แล้วเราจ่าย skill หนึ่งไปนะครับ มันจะทำ damage ค่อนข้างแรงนะครับ มันจะสร้างโบนัสเวท ตอนนี้เข้าก่อน เข้าก่อน เอ้า เครื่องตกชิบหายแล้ว โอ้ย เปน่า เปน่า เออ ดีนะเพื่อนมาช่วยทัน ใจเย็นๆ ใจเย็นๆ รอ ulti ก่อนครับ มาข้างบนจะได้ไหม ไม่ใช่ข้างบนดิ ป้อมกลาง รอดไหม รอดไหม ulti จะได้แล้ว สี่วิ สามวิ มาแล้วเพื่อน เล็งคีล่าก่อนครับ skill สอง ulti เข้าไป skill หนึ่ง โฉบครับ โฉบ สวยงาม โอ้ย เรียวมะ เรียวมะ ดีนะเพื่อนยังวนมาซ้อนอยู่ สวยงามครับ รอดไหมนะ เอมิลี่ <laughs> โอเค เดี๋ยวเราจะกลับมาฟาร์มต่อเลยนะครับผม เพื่อให้ creep มันเกิดไล่ๆกันนะครับผม อย่างที่บอกนะครับ พยายามทำ creep ให้ได้สองกองนะครับ creep ป่า เนี่ยครับ เวลาเราจ่าย skill สองและ skill หนึ่งให้มันชนกันเนี่ย มันจะสร้างโบนัสเวทได้ค่อนข้างแรงนะครับผม ส่วนวิธีเข้านะครับ <coughs> อย่างผมเนี่ยจะใช้ skill สองในการ ในการเปิด fight นะครับผม แล้วก็จะตามด้วย ulti แล้วหลังจากนั้นนะครับ ก็จะหยุดแหละ จะหยุดนิ่งเลยนะ แล้วก็จ่ายด้วย skill หนึ่งนะครับ ก่อนที่จะพุ่งออกไป เพราะผมรู้สึกว่าตัว skill หนึ่งเนี่ยมันค่อนข้างแรงนะครับ เนเตอร์จับสวยงามครับ ต่อฟรีเลย โอ้ย คีล่า คีล่า ช่วยเพื่อนก่อน อืม โอ้ย แอคซังก้า อืม ตั้งแต่มีผักนี่รู้สึกว่าตัวมันจะ <laughs> ตัวมันจะรอดง่ายขึ้นนะ แต่ก่อนนี่ ulti มัน มันไม่ได้ผลักอย่างนี้นะครับ ฟาร์มต่อไป ฟาร์มต่อไป จ่าย skill หนึ่งครับ ให้มันติดโบนัสเวทนะครับ ulti นะครับ ถ้าเราคิดว่าเรายังไม่ได้เปิด fight นะครับ เรากดใช้ ulti ไปเลยก็ได้นะครับ แต่ตอนนี้เหมือนจะ fight แล้ว ulti พุ่งเข้าไป จ่าย skill หนึ่งครับ บินโฉบเข้าไป สวยงาม ได้มาอีกตัวแล้วครับ ได้มาสี่ตัวแล้วเว้ย มามา เปน่าก็คอยตามฮิวนะ เอาบ้านได้ไหมเนี่ย โอ้ย แอสซังก้า อืม ดีนะเปน่าล้าง ฟรีครับ ฟรี สวย มา ulti โหลดจะเสร็จแล้ว เราต้องเอาป้อมล่างแล้วแหละ โฉบเข้าไปครับ โฉบเข้าไปครับ โอ้ย มีหน้า มีหน้า ใจเย็น เปน่าเพื่อน เปน่า มานี่ก่อน เออ โอ้โห เกือบ ความรู้สึกเหมือนแบบว่าตัวเองเป็นอมตะเลยนะ เหมือนถือเคียวไว้สองสามเล่มนะครับ จะตายแหล่ไม่ตายแหล่นะเมื่อกี้
Your team has destroyed a tower.
ตัดบูฝั่งตรงข้ามก่อน อย่างที่บอกนะครับ อ่า การใช้ ใช้ skill ในการเปิด fight นะครับ ผมจะเลือกใช้ใน skill สองนะครับ แล้วก็จะตามด้วย ulti หลังจากนั้นก็จะหยุดนิ่งเพื่อที่จะจ่าย skill หนึ่งนะครับผม หลังจากนั้นก็ขึ้นบินได้เลย มันจะอยู่ที่ประมาณสี่ stack นะ เพราะว่าการทำห้า stack เนี่ย จังหวะกด ulti อะ เราจะต้องหยุดก่อนนะครับ เพื่อที่จะกดตีธรรมดา แล้วหลังจากนั้นเราก็ขึ้นบิน แล้วก็จ่ายด้วย skill หนึ่งนะครับ มันถึงจะได้ห้า stack คิดว่าน่าจะประมาณนี้นะครับ การทำห้า stack นะ ซึ่งผมก็ยังไม่แน่ใจนะ เพราะว่าแบบบางทีมันก็ มันก็ได้บ้าง บางทีมันก็ไม่ได้บ้างนะครับ เหมือนเพื่อนจะเอา โอ้ย คีล่า คีล่า พยายามใจเย็นๆก่อนนะครับ ยังไม่ต้องรีบเป็นฝ่ายที่เปิดไฟนะครับ รอเพื่อนเปิดไฟก่อน เนี่ยแหละ โผล่ไปเลย ตัว carry ตัว mage นะครับ skill สองเข้าไปสวยงาม สวยครับ ฮายาเตะได้มาอีกตัว ตานี้รู้สึก รู้สึกว่าตัวเองจะฆ่าเยอะ แต่มันน่าจะอยู่กับเราอีกไม่นานนะครับ เพราะส่วนตัวเนี่ยเป็นคนชอบห้าวนะ ยิ่งได้ฆ่าเยอะเนี่ยชอบเหลิงนะครับ ฆ่าได้ยันในป้อมนะ ได้ไหม บิน อืม เครื่องตก ไม่เป็นไรนะครับ เอาป้อม
Your team has destroyed a tower.
สวยครับ
Your team has destroyed
ไม่มีอะไรทำก็ไปเก็บ object นะครับผม เก็บมังกรใหญ่ให้เพื่อนก่อนนะ จะเห็นได้ว่า ulti เนี่ยมันจะ cooldown ได้เร็วมากเลยนะ จะสังเกตได้ว่า ulti มันจะ cooldown เร็วมากเลยนะครับ เพราะว่าเราไม่ได้ใช้ในการเข้า fight นะ แต่ตอนนี้เอาเรียวมาก่อน skill หนึ่ง เออ สวยครับ เดี๋ยวนี้รู้สึกว่าตัวเองบินช่ำขึ้นนะ หลังจากจับมาหลายตานะครับผม ได้เก้าตัวแล้ว
An ally has been defeated.
ขึ้นไปช่วยข้างบนก่อนโอ้ ulti โหลดเสร็จแล้วจ้องมีหน้าก่อนเลยครับ ขึ้นบินเข้าไปจ่าย skill หนึ่ง บินอีกทีนึง สวยงาม ถอยเลยครับ ถอยเลยครับ เหมือน โอ้ นั่นไง สลิม ออกก่อน เดี๋ยวเถอะเพื่อน ulti เรายัง cooldown อยู่นะ ถ้า ulti มีนี่บวกแล้วนะ ส่วนตัวนะครับ อ่า skill หนึ่งผมคิดว่ามันแรงนะ เพราะว่าถ้าฮีโร่ฝั่งตรงข้ามเนี่ยไปโดนตรงระเบิดของ skill หนึ่งพอดีนะครับ จังหวะที่ skill หนึ่งมันวิ่งไปแล้วมันไประเบิดโดนฮีโร่เนี่ย แล้วจังหวะที่มันบินได้เนี่ย ผมว่า damage มันค่อนข้างแรงมากเลยนะ เอาเอาเอาเหมือนเอมิลี่เราจะไปเรียก fight อยู่หรือเปล่า รอดไหมนะ Dark ก็จะเอา ฮีโร่ก็จะเอา ใจเย็นๆนะเพื่อน โอเค จ้องจ้องโอ้ยหอกหอก อืม ดีนะเปน่าอยู่คอยล้างให้นะครับ มีฮิวอีก มา เปิดไฟเลย เรียวมะเรียวมะเรียวมะ จ้องเรียวมะก่อน โอ้โห Arctic Orb เลยเหรอ จ่าย skill ทิ้งไว้ครับ สวยงาม รู้สึกว่า skill ulti มันจะ cooldown เร็วมากเลยนะ เพิ่งใช้ไปเมื่อกี้เองนะครับ เหลือสิบสาม สิบสองวิแล้ว มา เราเตรียมพร้อมเข้า fight อีกแล้วนะครับ ยืนอีกสักแป๊บก็ ulti ได้แล้วนะ รอกลางดีกว่า มังกรเรายังตีเลนกลางอยู่นะครับ สลิมสลิม จ่าย skill สองไปครับ ulti พุ่งเข้าไป จ่าย skill หนึ่ง สวยงาม รู้สึกว่าเดี๋ยวนี้นะครับ จะค่อนข้างเล่นซาต้าได้ง่ายขึ้นนะ สำหรับผมนะ ผมว่ามันการเก็บ stack หรืออะไรเงี้ย มัน มันบินขึ้นง่ายมากเลยนะ จ้องมีหน้าก่อน จ้องมีหน้าก่อน โอ้ยเพื่อน skill แล้ว มา เพื่อน skill แล้วก็ต่อทีครับ อืม ออกไงวะเนี่ย เพื่อน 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 เพื่อนรอด้วย โอ้โห ดีนะ มีตัวฮิวอยู่ข้างหลังนะครับ ไม่งั้นไม่รอดแน่ จบได้ไหมอะ โอ้ไฮยาเตะสวยงามมาก ไล่ออกไปได้สวยครับ ต้องเอ็นแล้วแหละ รอดไหมเนี่ย โอ้สลิม สลิม สลิม สวย จะคิว จะคิวนะครับ คิวก่อน โอ้ย ป้อม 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 โอ้ ตายตอนจบเกมพอดีนะ <laughs> บ้าคิวนะ กะว่าจะพุ่งเข้าไปหาเรียวมะนะครับผม โดนป้อมหนักไปหน่อยนะ เดี๋ยวนี้ป้อมตีแรงด้วยนะครับ โอเคนะครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับ กับการเล่นซาต้านะ ตอนนี้ก็อยู่ในแรงคอนห้าดาวแล้วนะครับผม ทำ damage ไป สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผม โอเค ยังไงถ้าเพื่อนๆชื่นชอบคลิปนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ฆ่ามันมากเลยนะ ฆ่าไปตั้งกี่ตัวนะ สิบห้า นะ เพิ่งจะตายเมื่อกี้เองนะ ยังไงสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ไว้พบกันใหม่นะ บาย